สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียน การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะการออกกำลังกายจะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายได้รับการกระตุ้นและพัฒนา การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมกระโดดเชือกนั้น จากความรู้ที่ได้เรียนผ่านมาเมื่อครั้งก่อน ว่าการกระโดดเชือกจะช่วยพัฒนาอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครบทุกส่วนนะครับ ดังนั้นครูจึงได้ให้นักเรียนฝึกกระโดดเชือกและใช้กิจกรรมกระโดดเชือกออกกำลังกายเป็นประจำในเวลาว่าง และในครั้งนี้ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครั้งนี้ครูต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองนะครับ เราจะประเมินทักษะการกระโดดเชือกของนักเรียนกันครับ การประเมินนั้นครูต้องขอความร่วมมือ ท่านผู้ปกครอง ให้ท่านผู้ปกครองเป็นผู้ประเมินนะครับ การประเมินนั้นสังเกตจากที่ผ่านมานะครับ ว่านักเรียนออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกหรือไม่อย่างไร แล้วท่านผู้ปกครองก็บันทึกในแบบบันทึกส่งด้วยนะครับ ในแบบบันทึกนั้นก็ให้เขียนชื่อนักเรียนว่าอยู่ชั้นใดนะครับ หลังจากนั้นในข้อที่ 1 ท่านผู้ปกครองก็บันทึกได้เลยว่า นักเรียนสามารถกระโดดเชือกต่อเนื่องได้กี่ครั้ง ในข้อที่ 2 ท่านผู้ปกครองก็สังเกตดูว่าความคล่องแคล่วในการกระโดดเชือกของนักเรียนนั้นเป็นอย่างไร ก็ให้ขีดเครื่องหมายลงมาในช่องเลยนะครับ ว่าดีมาก ดี พอใช้ ไม่ค่อยดี หรือไม่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปในข้อที่ 3 นะครับ ท่านผู้ปกครองได้สังเกตดูแล้วที่ผ่านมานั้น ว่านักเรียนของเรากระโดดเชือกบ่อยเพียงใด ก็ให้ขีดเครื่องหมายลงมาเลยนะครับ ว่ากระโดดเชือกทุกวันเลย หรือกระโดดเชือกวันเว้นวัน หรือ 2-3 วันกระโดดทีหนึ่งหรือว่าสัปดาห์หนึ่งกระโดดครั้งหนึ่งหรือไม่เคยกระโดดเลยครับ ในข้อที่ 4 นะครับ ถ้าคะแนนเต็ม 10 คะแนน ท่านผู้ปกครองคิดว่านักเรียนควรจะได้คะแนนกี่คะแนน ท่านผู้ปกครองให้คะแนนมาเลยนะครับ ต้องขอความกรุณาท่านผู้ปกครองลงชื่อเป็นผู้ประเมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ